สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมเกมมี่เหมือนเดิมนะห่างหายไปนานนานเกือบครึ่งปีนะฮะ ทินเนอร์ใส่น้ำแข็งกลับมาแล้วตอนนี้เกมมี่อยู่กับเทพโจ สวัสดีครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปีใหม่นะก็อยากจะให้เทพโจ อวยพรปีใหม่หน่อยพูดดังๆหน่อยนะ
ก็ ขอให้นิพพานปรินิพพานนะฮะ
ขอให้นิพพานปรินิพพานไอ้บ้า
ชาวโลก ชาวโลก
มันเป็นยังไงอ่ะ
ขอให้ชาวโลกทุกคนนิพพานปรินิพพานเป็นลูกของ พระพุทธศาสนาทั่วโลกขอบคุณมาก
อ่ะโอเค
นี่คือการอวยพรอวยพรของ วันปีใหม่ที่ผมให้กับชาวโลกขอบคุณมากนะ
อ่า ปีใหม่ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปีนี้เป็นปีอะไรครับ
อ่าปีนี้เป็นปีเถาะนะฮะ
ปีทอ
เถาะของจีนนะฮะ
ทอของจีนเหรอ
ของจีนปีมังกรทองของสหรัฐแล้วก็ ปีมะเมียมะแม่มะแม่ของอียิปต์ นะฮะ
มาแม่ของอียิปต์ด้วย
ครับผมครับ
โอ้
แก้วสามประการนะ
อ๋อแก้วสามประการ
ครับผม
อ่าโอเคก็ปีปีนี้คิดว่าโลกของเราจะเป็นยังไงครับ
อุดมสมบูรณ์มากกว่าเดิมลิบลับ
ลิบลับเลย
ครับ
โอ้
เหนือคำบรรยายนะ
เหนือคำบรรยายด้วย
ครับ
โอ้โห
สงครามยุติแล้วนะ
สงครามยุติ
ครับผม
ประเทศไทยจะพบกับสันติสุขไหมฮะ
สันติสุขแน่นอนไม่เมืองไทยไม่เคยเสียเอกราชเลยนะ เมืองไทยไม่เคยแพ้สงคราม ไม่เคยเสียเอกราชเลย
แล้วถ้าเมืองไทยรบกับสหรัฐอ่ะ
ไทยจะรบกับสหรัฐเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไทยเป็นน้องของสหรัฐ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แต่พม่าเขาแต่เราต้องสุภาพบุรุษก็คือว่าองซาน เขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นชาวพม่าเราทะเลาะกันมาตลอดกับพม่า แต่เขาเป็นผู้หญิงเราต้องสุภาพบุรุษนะ
องซานซูจีเหรอ
องซานซูจี
องซานนี่พม่าใช่ไหม
พม่านะ
อ๋ออ๋อ
อย่าง ยิ่งลักษณ์นี่เขาตระกูลของพม่านะ
ยิ่งลักษณ์เป็นตระกูลของพม่าเหรอครับ
ทักษิณนี่ตระกูลพม่ายิ่งลักษณ์ตระกูลพม่าแต่ทีนี้สุเทพเทือกสุบรรณเขาเป็นชาวไทยประชาชนชาวไทยเขาต่อต้านแต่ทีนี้ผมให้ข้อมือเขาไปว่า
ใช่เหรอ
เขาเป็นผู้หญิงเราต้องสุภาพบุรุษ
อ๋อเราต้องสุภาพบุรุษเราต้องให้เกียรติเขา
ชาวไทย ครับผมถูกต้อง
เราต้องให้เกียรติ
ครับเราคุยกันเรามีอะไรเราคุยกันเราไม่ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะสมัครสมานสามัคคีกันทั่วโลกสี่คาบสมุทร
ยิ่งลักษณ์ เราต้องคุยกันดีๆใช่ไหม อ่า แล้วทำไมคนไทยถึงตีกันเองอะ
สี่คาบสมุทรร่วมเป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็ไม่ใช่ตีกันเองนะโจรนะ
อะไรนะ
โจรกับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
โจรกับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ใครเป็นโจรอะ
ครับผม โจรก็คือ โจร
โจรก็คือโจรใช่ไหม
ครับ
โอเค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  อ่ะเดี๋ยวถามเทพโจก่อนนะฮะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันกว่าครึ่งปีนะฮะวันนี้มาเจอ นะฮะโดยไม่ได้นัดหมายมีอะไร อยากจะฝากความคิดถึงถึงแฟนๆไหม
ก็ขอก็ขอให้ทุกคนสร้างสรรค์งาน ของตัวเองต่อไปเพื่อเพื่อที่ว่าเราจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกกันทุกคนทั่วโลกนะ รักษาหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วก็ ไม่พลาดพลั้งก็คือว่าไม่ประมาทต่อชีวิตนะของชาวโลก
อืมอืม
ทุกสิ่งมีชีวิตในโลกอย่าอย่าประมาทนะฮะ เราจะผิดพลาดได้เขามาจากต่างโลกเขามีชาวต่างโลกเขามีนะแต่ทีนี้ เขา อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราต้องสัมพันธไมตรีกับ ต่างโลกเขาด้วย นี่เรื่องจริงนะมนุษย์ต่างดาวมีจริง
มนุษย์ต่างดาว
ครับ
อ้าว
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ
มนุษย์ต่างดาวมีจริงอะไรก็เกิดขึ้นได้
มนุษย์ต่างดาวนี่รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
ก็ เป็นเทวดา
เป็นเทวดาด้วย
เป็นเทพเทวดา
เอาแล้วที่เราบูชาเทพบูชาเทวดานี่เราบูชามนุษย์ต่างดาวเหรอ
ไม่ใช่ก็คือว่า เขาเป็น ฝั่งขวาของพระพุทธเจ้านะฮะ เขามาเยือนโลกนะ เขาเป็นฝั่งขวาของพระพุทธเจ้า
ใช่เหรอ
ใช่ ฝั่งซ้ายของพระพุทธเจ้าคือจีนกำแพงเมืองจีน
และฝั่งขวาของพระพุทธเจ้าคืออะไร
ฝั่งขวาของพระพุทธเจ้าก็คือ ต่างโลก
ต่างโลก
ชาวต่างโลก
และตรงกลางของพระพุทธเจ้ามีไหม
ก็คือศาสนาของชาวโลก
อ๋อ
เข้าใจ
อืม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 
เป็นแง่คิดที่ดีนะ
เออเป็น
แต่เราก็อย่าประมาทนะอะไรมันเกิดขึ้นได้นะ ผมก็พยายามคุ้มครองชาวโลก
คุณคุ้มครองชาวโลกยังไงครับผม
ครับผมประธานาธิบดีสหรัฐเป็นซูเปอร์แมนนะ
คุณเป็นซูเปอร์แมนเหรอเนี่ย
ครับซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ประธานาธิบดีสหรัฐ
คุณมีตัวเอส อยู่ตรงกลางอกหรือเปล่า
มีทุกอย่าง
ไหน
อยู่ที่ชุดของผมอยู่ที่สหรัฐนะ
ชุดอยู่ไหน
อยู่ที่สหรัฐ
ถือที่สหรัฐ แล้วอยู่นี่ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนเหรอ
อันนี้ผมอยู่กับชาวไทยนะก็ที่นี่ไปขอมาเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคโอเคอยู่นี่เป็นคนธรรมดาใช่ไหมเป็นสามัญชนอ๋อแต่ถ้าอยู่สหรัฐเมื่อไหร่ปุ๊บ
ธรรมดา เนี่ยชาวสหรัฐก็นี่ชาวสหรัฐเนี่ย
เป็นอยู่สหรัฐเป็นซูเปอร์แมนเลย
ประธานาธิบดีสหรัฐก็ซูเปอร์แมนนักบินอันดับหนึ่งของโลก นักนักบินยานอวกาศ
บาบารักโอบามาเหรอ
ยานอวกาศนักบินยานอวกาศนะ
ตกลงเป็นเป็นนักบินอวกาศ
ครับตระกูลนักบินอวกาศสหรัฐ
เป็นซูเปอร์แมนหมดเลยเหรอ
พิชิตดวงจันทร์ได้ประสบความสำเร็จนะ
อันนั้นซูเปอร์แมน
ครับ ตระกูลประธานาธิบดีสหรัฐเลแกนตระกูลเลแกน
เลโอเลแกน
ครับตระกูลเลแกนนะ
ซูเปอร์แมนมีท่าไหม
ซูเปอร์แมนก็อย่างที่เราดูกัน
อย่างอย่างสไปเดอร์แมนเรามีมีมีท่าท่าอย่างงี้ฮะ
ไปเดอร์แมนก็คือมัจจุราช
มัจอ๋อ
มัจจุราชพญายม
มัจจุราชพยายม
ยมบาลคือ ผู้นำประเทศ
เออ
แล้วสูงกว่ายมบาลก็คือ พระพุทธเจ้า
เออเออ มันเกี่ยวอะไรกับซูเปอร์แมนอ่ะ
ซูเปอร์แมนคือปกป้องชาวโลก
เอาเลย โอ้เพิ่งรู้นะ ซูเปอร์แมน เป็นนักบินอวกาศด้วยใช่ไหม
เป็นนักบินอวกาศประธานาธิบดีสหรัฐเป็นนักบินอวกาศทุกคนเป็นนักบินอวกาศทุกคนต้องได้ขึ้นไปในอวกาศทุกคน
ใช่เหรอ
แต่ผมเขาจะรับผมกลับสหรัฐเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อ เมื่อถึงเวลาอายุผมถึงแล้ว แล้วก็
ต้องต้องอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก ห้าสิบปี
ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ อีกหกปีนะครับเดี๋ยวเขาจะมารับคุณ
เขาจะมารับกลับสหรัฐรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐต่อจากเลแกนบิดาของผม
อ่า เลแกน
ครับโรนัลด์เลแกนบิดาของผม
อ๋อ ใช่วะ
นี่ชาวยิวนี่ชาวยิวชาวสหรัฐ นี่ชาวสหรัฐ
ตกลง เป็นครึ่งยิวครึ่งสหรัฐด้วย
ก็ ครึ่งยิวครึ่งสหรัฐนั่นแหละ
เอ่อ
ก็นิวยอร์กเจ้าของนิวยอร์กสะพานข้ามแม่น้ำไนล์เป็นของผมนะ
ของคุณเหรอ
ของผม
สะพานข้ามแม่น้ำไนล์
ผมเกิดที่ไหน
ผมคุณเกิดวันไหน
วันที่สองตอนดวงอาทิตย์จับขอบฟ้าจุดศูนย์กลางของจักรวาลพอดี
ดวงอาทิตย์จับขอบฟ้า
แล้วขึ้นจุดศูนย์กลางของจักรวาลพอดีตอนกำลังจะเช้าแล้ว
อ๋อ
จุดศูนย์กลางพอดีเลย
จุดศูนย์กลางเลย
พญาอินทรีมาเกิดเลย
แยงซี่เลยเนี่ย
พญาอินทรีมาเกิด
อ๋อพญาอินทรี
สหรัฐอเมริกา
โอ้โห
เกิดวันพายุใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกยุติสงครามโลก
อ่ะ
นี่คือประวัติของผมที่ผมมากำเนิดในโลกมนุษย์ก็เพราะว่าผมมาเคลียร์ปัญหากับชาวโลก เพราะว่ามันต่างดาวเขาเขามาดูเขาจะ ผมไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย ผมพยายามช่วยเหลือปกป้องชาวโลก ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ครับ
แล้วสไปเดอร์แมนนะไม่เป็นแล้วเหรอ
สไปเดอร์แมนนั้นคือจีนจันเจ้าจันเจ้า
สไปเดอร์แมน จันเจ้า
จันเจ้าสไปเดอร์แมนจันเจ้าสไปเดอร์แมนจันเจ้า อืม อืมชาวสหรัฐ
ตกลงเป็นคนจีนหรือ
คุณเป็นชาวจีน
สหรัฐหรือว่าไง
ผมเป็นชาวสหรัฐ แต่ว่าผม พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนะ
อ่าอ่าอ่า
ลูกชายซูสีไทเฮา
สูสีไทยเฮาโอไปใหญ่แล้วโอ้ตายแล้ว
จีนแผ่นดินใหญ่ นี่แหละจินซีฮ่องเต้
อ่าอ่าเดี๋ยว
พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน
พลิกฟ้าเป็นแผ่นดินเลย
อืม
อ่ะอย่างนี้ถ้าเกิดพูดคำว่าจะออกไปแตะขอบฟ้าเนี่ย คุณคิดถึงอะไร
จะเอาไว้แต่ขอบฟ้าเหรอ มารดา
มารดา
บิดา
ทำไมถึงมารดากับบิดา
บิดามารดาคือผู้ให้กำเนิดเรา
คือคือคือ
พระพุทธเจ้าแล้วก็
จะไปแตะขอบฟ้าเนี่ยนะ
มารดาของเราพระ สิริมหามายา
พระสิริมหามายา
อ่าอินเดียเขาระบอบเทพเขาปกเขานับถือเทพเจ้าเพราะว่าเขากราบไหว้พระพุทธเจ้า
อ๋อ
นี่คุณเข้าใจนี่คือให้ละในความเป็นจริงของเรื่องศาสนานะตำนานศาสนานะ ตำนานศาสนาทั่วโลก แต่ผมยังไงก็ผมจะขอศาสนาพุทธตลอดไป
อ่าโอเคจะออกไปแตะขอบฟ้านั่นคือบิดากับมารดานะ
ยกมือไหว้ท้องฟ้า
ต้องยกมือไหว้
ไหว้ดวงจันทร์ไหว้ดวงอาทิตย์ไหว้ดวงดาว
อ่า อ่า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 
บิดามารดาพี่สาวเราดวงดาวพี่ชายเราเทวดา
อ่า อ่า
นะ
แล้วเรือเล็กควรออกจากฝั่งไหม
เรือเล็กก็ เรียบเรียบชายฝั่ง
ต้องอยู่เรียบๆชายฝั่ง
ครับผมแล้วก็ชายฝั่งนี่ก็คือว่าปลาเนี่ยปลา ชายฝั่งนี่ อาหารปลาปลาจะมากครับปลาจะมาก
ปลาอยู่แถวชายฝั่งเหรอ
เพราะว่าปลาสวนกระแสน้ำ
อ๋อ
ขึ้นฝั่ง
อ๋อแล้วทำไม
เราจะจับได้ง่าย
พี่ตูนบอกว่าให้เรือเล็กออกจากฝั่งอ่ะพี่ตูน bodyslam อ่ะ
ถ้าเรือเล็กออกจากฝั่งนั้นหมายความว่าเขาเดินทาง
อ๋อต้องเขาไปไหนอ่ะ
เขาเป็นนักท่องเที่ยว
เที่ยวไหนอ่ะ
เที่ยวดู โลกมนุษย์
อ๋อ
เที่ยวทั่วโลกเขาเป็นนักท่องเที่ยวทั่วโลก
อ๋อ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 
ก็คือว่าเขานักบุกเบิกนักท่องเที่ยว
อ
เขาเห็นอะไรดีๆเขามาเล่าสู่เราฟัง
ืม
ครับเขามาบอกเรา ให้ความง่ายๆกับเรา เขารักษาทรัพยากรธรณีธรรมชาติ
เออเออ
นักท่องเที่ยวครับ
ชัดเจนเลย
ครับผม
นะฮะวันนี้ก็อยู่กับเทพโจแบบสั้นๆนะฮะอันนี้รู้สึกจะเป็นคลิปที่สิบเจ็ดนะฮะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าหายไปนานมาก ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลง เอางี้ดีกว่าเอาเป็นเพลงของอมตะเอาเพลงอมตะเลยนะอมตะล็อกนะ
เอาได้เลยได้เลยได้เลย
อมตะล็อกนะ
ได้เลย
<coughs> สุดไกลตาฟ้ากว้างใหญ่เพียงใด ส่งดวงใจถึงกัน ไม่มีใดใด ใครมาหยุดยั้ง หัวใจห่วงหาขอบคุณมากครับ
อ๋ออันนี้เป็นเพลงของใคร
ดิวไลน์โปรเจกต์นะล็อกอันดับหนึ่ง
The Olan Project อ๋อ
หินเหล็กไฟเดอะซันล็อกอันดับหนึ่งพ่อมดหมอผีแมวเก้าชีวิตออซซี่
ตกลงวงอะไรแน่วะเนี่ย
ไมโครเจ้าพ่อมือขวา
หินเหล็กไฟไมโครออสซี่ ดีโอลาน
ดิวลาน
อันนี้คือเป็นเพลงของทั้งสี่วงนี้เลยเหรอ
สิบสี่กุมภา
สิบสี่กุมภาคือวันอะไร
วันวาเลนไทน์
โอ้ย
ตำนานสิบสี่กุมภา
ตำนานสิบสี่กุมภา
ใช่แล้ว
สี่วงเนี่ยนะ
สี่วงนี้ตำนานสิบสี่ กุมภา
The Beatles นะ
เดวิดเทอร์นี่เขาคือ เทพเจ้า rock and roll
อ่า
อาจารย์ของเอลวิสผู้ผู้ที่ว่าถ่ายทอดวิชาดนตรีกับเอลวิสเพรสลีย์
The Beatles เหรอ
เดวิดเทอร์สี่เต่าทองถ่ายทอดให้กับเอลวิสเพรสลีย์
The Beatles เล่น Rock and Roll เหรอ
แล้วเอล rock and roll เทพเจ้า rock and roll
ใช่เหรอ
ใช่ผมศึกษาเปิดตำนานมาหมดแล้ว
คงโอ้โหตำตำนานเล่มไหนวะเนี่ย
ตำนานล็อก
Rock and Roll
rock and roll นะ
ต้นฉบับคือ The
ต้นฉบับคือเดวิดเทอร์
The Beatles เหรอ ชัวร์
ดีเกิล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 
อ๋อ ตกลง Eagle หรือ The Beatles
อีริคแคลปตันก็คือตำนานของล็อก ล็อกโลกนั่นคือเจ้าของตำนานล็อกนะอาจารย์ของซันทาน่านะก็คืออีริคแคลปตัน ซันทาน่านี่ลูกศิษย์ของอีริคแคลปตัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเอลวิสสืบทอดมาจาก ซันทาน่า เอลวิสเขาหลงรักลูกสาวของวงซันทาน่าแต่ว่า ซันทาน่า แต่เอลวิสเขาไม่ได้เรื่องเขาติดยา
อ๋อ
ซันทาน่าไม่ยอมรับก็เลย แอโรสมิธ
แอโรสมิธกับใคร
คือลูกเขยของซันตานาแอโรสมิธ โบอิงเจ็ดสี่เจ็ด
โอ้
แอโรสมิธสตีฟไว ราชบุตรเขยและซันตานา
รายการของเรานี่เอง เอ
อันนี้ลูกเขยซันตานา
อ เออวนมาจนได้ว่ะ อ่ะ ส่งท้ายดีกว่านะฮะส่งท้ายกับ คำคมบทกลอนอะไรก็ได้คมๆขอกริบๆเลยแบบฟังแล้วเลือดไหลออกปากเลย
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
อ่า
เกิดเป็นคนอย่าหม่นหมองเพราะความชั่วนะฮะ อย่าหมองมัวเพราะความเมาสิ้นกิเลสนะ เมื่อเราเมาตาบแล้ว ช่วยตัวเองนะ
ฮะ เมาแล้วช่วยตัวเองเหรอ
อย่าให้ยับยั้งกิเลสในตัวตนขอบคุณมาก
โอ
สดๆนะฮะสดๆเลยสดๆเลย
้ยสัตว์เลือดออกปากเลย
สดๆเลยนะ
ช่วยตัวเองแบบไหน
มันก็ว่ารักษาศีลนะ
อ๋อนึกว่าช่วยตัวเองแบบอย่างนี้ไม่ไม่
อัตไตอัตโนนาโถ
อ๋อ
อันนั้นเป็นเรื่องของชาวโลกเขา
เสียเสียพลังยุทธนะ
เสียพลังยุทธนะอันนี้ถ้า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 อย่างนี้ไม่เสียพลังยุทธแต่ว่ามีครอบครัวแล้วเสียพลังยุทธนะ
อ๋อ อ๋อถ้าถ้ามีครอบครัวแล้วช่วยตัวเองนี่เสียพลังยุทธเหรอ
ไม่ได้มีครอบครัวแล้ว อาจจะไม่ช่วยตัวเองหรือช่วยตัวเองเมียไม่ยอมช่วยตัวเองเสียพลังยุทธนะฮะ
<laughs>
เหนื่อยหรือออกลูกมาเหนื่อย
อ๋อเหนื่อยเลยโอ้ยเสียพลังยุทธ
เสียพลังยุทธ เกิดแก่เจ็บตายนะ
อ๋อ
ไม่อมตะนะ
ถ้าช่วยตัวเองจะไม่อมตะ
ก็คือว่าถ้าเรามีครอบครัวเราเสียพลังยุทธเลยเราเป็นประชาชนเลย
แล้วถ้ามีอะไรกับแฟนกับเมียอะไรเงี้ย
แต่แฟนกับเมียนี่ก็
เสียพลังยุทธไหมเป็นจะเป็นอมตะไหม
ก็คือ ธรรมชาติ
เอาธรรมชาติ
ธรรมชาติของมวลมนุษยชาติ
อ๋อ
คุณก็เวียนว่ายตายเกิดต่อไป
อ๋อ
ผมก็มาโปรดคุณต่อไป
คุณคุณต้องมาโปรดผมใช่ไหม
ก็นี่แหละผมมาโปรดชาวโลกกันละ
โอ้ยบ้าไปแล้ว โอเคสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้นะฮะห่างหายกันไปนานหวังว่าจะหายคิดถึงกันนะฮะ
โอเค นะครับ ครับ
<laughs> โอเคส่งท้ายกันกับท่าประจำของเราปล่อยใย ต้องชาร์จพลังก่อนนะ เฮียดราก้อนบอลแล้วแหละ เอาปล่อยใยปล่อยใยปล่อยได้ยังปล่อยปล่อย
อินซีสหรัฐอเมริกา
ไม่ปล่อยใยแล้วเหรอ
จันเจ้ากำลังสื่อทำงานอยู่นะ
จันเจ้ากำลังทำงานอยู่เหรอ
จันเจ้านะสไปเดอร์แมน ผมคู่หูของจันเจ้า
อ๋อ เปลี่ยนเปลี่ยนท่าแล้วนะ
คู่หูจันเจ้า
อ๋อคู่หูของจันเจ้า
ใช่แล้ว
อ๋อคุณก็ต้องเป็นพวกหวังเฉาหมาฮั่นอะไรอย่างงี้ป่ะ
กงสุ
กงสุน <laughs> นี่แหละเปาบุญจินเลยครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเมื่อชาติต้องการ
อ่ะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากเลยนะฮะหวังว่าจะทำให้ทุกคนหายคิดถึงเทพโจกันได้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับเทพโจนะฮะแล้วก็ไอหัวนกนกอะไรนะ นกกระเด้าดินนะ โอเคขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ทำท่าชาวล็อกด้วย อ่า ปล่อยใหญ่